สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันเช่นเดิมนะพี่นะ98ล้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่โพสต์ก่อนนะจ๊ะพี่เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะ 062-617-2609 นะคะพี่ค่ะ98ล้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ้ะมาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะเป็นมีดหมอนะพี่นะเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยพี่ เก่าๆสวยๆลายหน้าเกี้ยวนะพี่นะหลวงพ่อกวยนะพี่นี่สันหนาๆสวยๆเลยพี่นี่ ด้ามจับนะจ๊ะพี่ด้ามจับเนาะด้ามจับเป็นหนุมานจับเข่านะพี่นะนี่หนุมานนะจ๊ะ พ่อกวยนะพี่นะท่านมีทั้งผ้ายันหนุมานมีดหมอเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่ด้ามจับเป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะไม่ใช่เรซิ่งไม่ใช่พลาสติกนะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะเป็นกระดูกส่วนหนึ่งของตัวช้างนี่แหละจ้ะพี่แต่ไม่ใช่งาเนาะพี่เนาะนี่ หนาๆเลยพี่นี่สันสวยๆลายหน้าเกลียวนะคะพี่ขานี่หน้าเกี้ยวคือนาคที่พันกันนะพี่นี่มีอักขระชัดเจนนะคะพี่มีดก็จะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะใบมีดอยู่ที่5นิ้วนะพี่นะจะใบมีดอยู่ที่5นิ้วอยู่นะวัดอีกทีเนาะพี่เนาะเพื่อความมั่นใจเลย ใบมีดอยู่ที่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่ใบมีดอยู่ที่5นิ้วนี่เลยนี่จ้ะพี่5นิ้วความยาวนะจ๊ะด้ามจับอยู่ที่4นิ้วเป็นรวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ9นิ้วกว่าๆพี่เนาะ9นิ้วกว่าๆ ชัดเจนแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่สวยๆเลยนะจ๊ะนี่พี่ท่านใดชื่นชอบมีดหมอนะไม่น่าพลาดพี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่ มาพร้อมนี่จ้ะพี่ ปลอกมีดจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นหนุมานนะคะตรงด้ามจับนะไม่ใช่งานะพี่นะเป็นกระดูกกรามช้างนะกระดูกคือส่วนหนึ่งของช้างนะจ๊ะพี่นี่แบบนี้เลยไม่ใช่เรซิ่งไม่ใช่พลาสติกนะพี่นะตามนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยหนุมานแกะมาสวยงามมากเลยค่ะพี่ค่ะจ้ะ1,800นะจ๊ะพี่1,800นะลดได้นิดเดียวนะพี่นะลดได้นิดเดียวเลยต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะจ๊ะอันไหนลดได้น้อยนะจะแจ้งพี่ไว้ก่อนเลยต่อมานะคะพี่เป็นแหนบนะคะอันนี้นะได้มาใหม่แล้วนะจ๊ะพี่นี่อันนี้นะอันเก่านะEP ก่อนนู้นเคยปล่อยไปแล้วนะจ๊ะอันนี้ได้มาใหม่นะจ๊ะพี่ จ้ะ เป็นแหนบนะพี่นะนี่สามารถเหน็บเสื้อได้ไปไหนไปด้วยกันได้นะจ๊ะมีพระไปด้วยอุ่นใจนะจ๊ะพี่นี่600จ้ะโปรโมชั่นยังเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่องค์ละ600คู่ละ1,000นะคะพี่อันนี้เป็นหมากทุยนะคะพี่ขาหลวงปู่เอี่ยมเนาะนี่ถักเชือกลักเดิมๆเลยนะคะพี่ นะจ๊ะกล้องสดนะพี่นะตรงปกแน่นอนเลยภาพไม่ชัดเจนพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ค่ะ นี่ใช้ไฟแค่1ดวงเท่านั้นนะจ๊ะพี่นี่ จ้ะ600ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ค่ะ ปู่ทวดตัวทอนะคะพี่นี่ตัวทอนะคะ จ้ะหลังหนังสือนะพี่เนาะนี่ องค์นี้สวยพี่วัดช้างให้หลังหนังสือ ตัวนะตัวนี้สวยมากเลยพี่ชัดเจนสวยงามเลยนะคะพี่เนี่ย ชมใกล้ๆเลยเห็นไหมเนี่ย ตาม นี้เลยใต้ฐานนะจ๊ะพี่นี่ใต้ฐานนะนี่อย่างนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่600เช่นกันจ้ะพี่ ต่อมานะคะพี่องค์นี้สวยนะพี่นะเป็น บุหนังพี่เป็นชิ้นเงินนะพี่นะคาบเบ้าเดิมๆเลยพี่เห็นไหมนี่ อยุธยานะพี่นี่ อยุธยาเป็นชินเงินนะคะพี่ขาสวยงามแบบนี้เลยเนาะเอาไปเลี่ยมขึ้นคอได้เลยพี่องค์นี้สวยจัดนะพี่นะนี่จ้ะสวยงามเลยนะจ๊ะจ้ะ600เท่านั้นจ้าต่อมาแล้วพี่นะเป็นหลวงพ่อเนียมพี่ หลวงพ่อเนียมนะพี่นะนี่ หลวงพ่อเนียมพี่นี่ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นี่ เก่าๆสวยๆเลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ มีพระมีน้ำหนักมากเลยพี่นี่ พระมีน้ำหนักนะพี่นะสวยงามแบบนี้เลยองค์นี้นะจ๊ะ600เช่นกันจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นพระนางพญานะจ๊ะพี่ นางพญานี่ค่ะพี่ขานี่สวยๆแบบนี้เลยด้านข้างนะ ด้านหลังนะคะพี่ ด้านข้างอีกข้างนะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่สวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ้ะ600เช่นกันนะจ๊ะพี่600เช่นกันต่อมานะคะพี่เป็นเจ้าสัว อันนี้เป็นเนื้อผงนะพี่นะนี่มีตามตำรานะเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่ เจ้าสัวนะคะพี่ขานี่จ้า วันนี้มีจัดส่งของทุกรายการนะคะพี่ปิดอะไรไว้ส่งของวันนี้เลยนะจ๊ะ600เช่นกันจ้า หลวงปู่ทวดพี่ขาหลวงปู่ทวดนะนี่อันนี้เป็นสบู่เลือดเก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆนี่เก่าๆแบบนี้เลยนะได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ส่วนตัวนะแต่งพระไม่เป็นนะคะพี่ไม่ต้องมาถามนัทเลยนะนัทแต่งไม่เป็นนะพี่ ได้มาแบบไหนก็ปล่อยแบบนั้นเลยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ600นะคะพี่หา600บางพี่บางท่านถามอะค่ะพี่ว่าสมเด็จล้างมาเหรอนะไม่เข้าใจหรอกพี่เพราะนัททำไม่เป็น อันนี้เป็นองค์ลอยนะคะพี่องค์ลอยพ่อทวดเนาะปี02นะจ๊ะพี่ก่อนจะเข้ามาไลฟ์พระพี่บางทีก็เอาพระบางองค์เช็คกับ Google ก่อนแค่นั้นเองนะจ๊ะพี่ส่วนตัวไม่ได้มีความรู้มากมายเลยนะคะพี่ขานะ จ้ะบรรยายตามภาพจ้ะพี่อันนี้เป็นองค์ลอยนะจ๊ะ พ่อทวดนะพี่นะนี่ตรงนี้เป็นคล้ายๆสีทองอะพี่เป็นทองสีทองอะเหมือนกระชายจีวรท่านเลยประมาณนี้พี่นะ นี่จ้ะ600เช่นกันนะจ๊ะพี่ต่อมานะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะพี่นะวัดโพไซทองอันนี้เป็นมือเขาเรียกอะไรอะ มือตั้งบนเข่าอะพี่นะนี่ เก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่หลวงปู่สุขนะวัดโพไซทองนะพี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยใต้ฐานอุดผงแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่พิมพ์นี้เพิ่งได้มาครั้งแรกเลยนะจ๊ะตอนแรกนั้นก็ไม่ทราบเป็นหลวงปู่สุขหรอกพอดีเข้า Google เช็คดูนะจ๊ะพี่เก่ามากเลย600จ้ะพี่600นะจ๊ะ จ้ะพี่เสือจ้ะพี่เป็นเขานะคะพี่ นี่ แกะมาเป็นเสือหลวงพ่อปานนะพี่นะนี่รอยจานนะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ขาใต้ฐานนะมีจานนะพี่นะนี่สวยงามเลยองค์นี้นะจ๊ะ600เช่นกันนะคะพี่600เช่นกัน หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่มาชมหลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อเงิน EP นี้มีหลายองค์หน่อยนะจ๊ะเริ่มที่องค์แรกเลยนะจ๊ะพี่ องค์แรกเป็นนี่จ้านิยมจ้ะพี่นิยมนี่ หวานฉ่ำเลยนะจ๊ะพี่เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยชายจีวรสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่จ้า600 บาทเท่านั้นนะจ๊ะองค์ที่1นะจ๊ะเนื้อเขียวอมเหลืองนะจ๊ะพิมพ์นิยมนะพี่นะเนื้อเขียวอมเหลืองนะ600 บาทนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่อันนี้เป็นพิมพ์ นิยมเช่นกันต้องดูใต้ฐานก่อนพี่นี่นิยมองค์นี้ก็สวยนะพี่นะนี่ สวยงามเช่นกันเลยนะคะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะนี่พี่ท่านใดชอบหลวงปู่ทวดนะนี่เลยจะพี่สวยงามใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้า นี่จ้าหลวงปู่เอ้ยหลวงพ่อเงินพูดผิดน่ะดูสิน่ะ ไปเรื่อยเฉยเลยขออภัยจ้ะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะจ๊ะต่อมาเป็นพิมพ์ขี้ตาพี่อันนี้เป็นเนื้อขันนะพี่นะ เนื้อขันนี่ อาจจะมีสวยงามเช่นกันค่ะพี่อันนี้เป็นขี้ตานะองค์ที่3เป็นขี้ตานะคะพี่อ้วนลำบึกนะคะพี่ เก่าเดิมๆเลยนะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะผิวแบบนี้นะคะพี่ขานี่ อันนี้เป็นเนื้อขันนะคะพี่ลักษณะมันจะออกเหมือนกับ ขาวๆเป็นเนื้อขันนะพี่เนาะ ขออนุญาตเรียกแบบนั้น600จ้ะพี่จ๋าต่อมานะจ๊ะ มาองค์ละ700แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเริ่มที่องค์แรกนี่ก่อนเลยพี่ อันนี้เป็นพระกิ่งจอมฟูบินนะพี่นะนี่ ใช่ปะ ใช่ไม่ใช่เอ่ย ไม่ใช่ ข้างหลังมองไม่เห็นเลยพี่ อะไรสักอย่างนี้แหละพี่ต้องขออภัย ตา <laughs> นะไม่ค่อยดีใต้ฐานเป็นแบบนี้อ๋อพ่อเกษมพี่มีโค้ดด้วยนี่578นี่ปีหนู หลวงพ่อเกษมเลยพี่มีกิ่งเสียงดังนะจ๊ะนี่700จ้ะเนาะ มา นี่จ้ะ อันนี้เป็น เปลวเพลิงนะพี่นะนี่สนิมแดงสวยๆเลยพี่นี่ที่ไหนไม่มีแน่ต้องมีที่นัดนี่แหละ สวยพี่คาบเบ้าเดิมๆเลยเปลวเพลิงสวยงามพี่นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้นะจ๊ะ700จ้ะหลงลืมอีกละแม่ค้าหลงลืมตลอดนี่ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้เป็น จ้ะพี่ต่อเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นเสาห้านะจ๊ะพี่นี่เสาห้านะชินราชนะนายักษ์นะพี่นะเสาห้าอินโดจีนพี่เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา นานๆจะได้มานะโค้ดชัดเจนนะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะคะ700นะจ๊ะพี่700 บาทนะพระโปรโมชั่นยังมีเหมือนเดิมนะพี่ซื้อจับคู่กันได้เลยนะจ๊ะองค์เมื่อกี้700นะพี่เนาะ ต่อมานะจ๊ะ ต่อมานี่จ้ะพี่นี่25 ศตวรรษนะคะพี่ขานี่ เป็นพระ25ศตวรรษเหมือนกันนะจ๊ะเป็นเหรียญเลี่ยมมาแบบนี้เลย700เช่นกันจ้ะพี่จ๋า700เช่นกันเหรียญมีรอยจานนะพี่นี่ ในเหรียญจะเห็นรอยอักขระอยู่ นะคะพี่700เช่นกันนะคะจ้ะต่อพี่ ต่อมานะจ๊ะต่อมานะเป็นปิดตานะคะพี่ค่ะ ปิดตา สองหน้านะคะพิมพ์สองหน้านะคะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะ700เช่นกันจ้ะพี่จ๋า700เช่นกันต่อมานะคะ นี่จ้ะพี่นี่ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาคาบเบาเดิมๆเลย องค์นี้สวยพี่นี่สวยมาก หัวเรือกระดกนะพี่นะเป็นหัวเรือกระดกนี่สวยงามนะพี่องค์นี้สวยพี่สวยจริงเลย สวยงามพี่700เช่นกันจ้ะพี่จ๋า700นะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่ต่อมานะรายการต่อไปนะ จะไปที่องค์ละ เวสสุวรรณพี่เวสสุวรรณเวสสุวรรณท้าวเวสองค์ท้าวเวสนี่ องค์ท้าวเวสอันนี้ออกวัด สุทัศน์พี่นี่ เป็นของเก่านะวัดสุทัศน์เลยนะจ๊ะพี่นี่ท้าวเวสนะจ้ะพี่จ๋า700จ้ะ ต่อมานะคะพี่นี่ชมเหรียญลมดำอันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกอะไรพี่แจกกฐินปี58หลวงพ่อกวยนะพี่นะนี่ทันหลวงพ่อด้วย นี่พี่ท่านใดนะ ชื่นชอบศรัทธาในหลวงพ่อรวยนะพี่นะนี่ปี58เป็นกฐินนะทันหลวงพ่อนะพี่วัดตะโกนะเอาวัดอำเภอภาชีเลยวัดหลวงพ่อเลยนะคะเป็นเหรียญลมดำสวยกริบเลยพี่นี่คมชัดลึกเลยสวยมากพี่นะ หลวงพ่อรวยนะคะพี่ขาวัดตะโกนะพี่น้องนี่สวยงามใต้ฐานเป็นแบบนี้คมกริบเลยพี่เหรียญนี้6เหรียญนี้700จ้ะ700ขออภัยนะจ๊ะ บางที พระมีหลายรายการอะพี่นัทก็ต้องขออภัยพี่ด้วยเนาะบางครั้งถ้าพูดผิดพูดอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดสามารถลดได้นั้นลดให้นะคะต่อมาเราจะไปโปรโมชั่นองค์ละ900แล้วนะจ๊ะพี่นะจะไปที่900แล้วเริ่มที่คุณแม่ชีบุญเรือนก่อนพี่จ๋า คุณแม่ชีบุญเรือนนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่นะคะพี่หานี่ คุณแม่ชีบุญเรือนนะเป็นลมดำนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อ นี่โตบุญเติมนะคะพี่นี่ ใต้ฐานมีรอยจานเป็นเนื้อเงินนะคะพี่ใต้ฐานองค์คุณแม่เป็นเนื้อเงินนะพี่นะนี่จ้าใส่กรอบหรือเลี่ยมได้เลยนะจ๊ะพี่นี่ นะจ๊ะพี่คุณแม่ชีนะ900นะจ๊ะนี่จ้ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้ให้เรียบร้อยเลย900นะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญ สวยพี่เหรียญนิยมด้วยสวยมากเลย หลวงปู่ทวด นี่ข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมอันปากกานะคะพี่เน้นย้ำอันปากกานะ เหรียญนี้900นะจ๊ะพี่900นะจ๊ะ900อันปากกานะ900จ้า900ขออภัยจ้ะพี่กล้องมันสั่นไปหน่อยเนาะต่อมานะคะยังเป็นหลวงปู่ทวดอยู่นะคะพี่เหรียญนี้เป็นพุทธฟ้อนนะคะพี่ค่ะ พุทธฟ้อนนะคะพี่นี่อันปากกาเช่นกันด้านหลังเป็นเจดีย์อย่างนี้นะคะพี่ คมกริบเลยพี่สวยงามคมกริบเลย900เช่นกันนะคะพี่ขา900เช่นกันนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า พระที่พี่ปิดไว้นั้นเก็บแล้วนะคะจัดส่งวันนี้นะจ๊ะจ้ะพี่โทรเข้ามาอย่าพึ่งนะจ๊ะรับไม่ได้จ้าอันนี้พี่พิมพ์ขี้ตาพี่พิมพ์ขี้ตานะจ๊ะแต่ว่าใส่เหมือนกับเลี่ยมอะพี่นี่เลี่ยมมา ไม่ใช่เงินหรอกพี่น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะจับขอบแบบเป็นของเก่าแต่ไม่ใช่เงินหรอกพี่นี่สวยเช่นกันนะคะพี่อันนี้900นะจ๊ะพี่900นะจ๊ะ ต่อมาเป็นพระทวดพี่พิมพ์พระรอดนะคะพี่ขาสวยงามมากเลยนะจ๊ะ ใส่กรอบมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่เป็นพระทวดเนาะพิมพ์พระรอดนะคะพี่ขานี่900เช่นกันนะจ๊ะพี่900 EP นี้พาเยอะอยู่นะพี่ชมให้จบนะอ่ะหลวงพ่อแก้วพี่จ๋ามาพร้อมตลับเลยพี่นี่พิมพ์เล็กนะพี่นะนี่ปิดตาพิมพ์เล็กหลวงพ่อแก้วเป็นตลับเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่ตลับเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลย900เช่นกันนะจ๊ะพี่ราคาสูงไปนะคะพี่สามารถลดได้นิดหน่อยเนาะต่อมาเราจะไปที่งาแล้วนะจ๊ะพี่นี่ อันนี้เป็นสมเด็จนั่งสิงห์หลวงพ่อหอมวัดฟากหมากนะจ๊ะงาหนาๆให้พี่เห็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่จ้ะ นี่จ้ะงาหนาๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ 2,300 นะจ๊ะพี่เป็นงานะประกันงานะสมเด็จนั่งสิงห์หลวงพ่อหอมนะคะพี่วัดฟากหมากนะนี่จ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ 2,300 นะจ๊ะ 2,300 นะจ๊ะต่อมานะจ๊ะ นี่จ้าอันนี้เป็นตัวโตมากพี่คชสิงห์นะคะพี่คชสิงห์นะ นี่อาจารย์เฮงนะพี่นะวัดเขาดินจานอักขระสวยงามแบบนี้เลยเป็นคชสิงห์ตัวโตนะพี่ตัวโตเน้นย้ำก่อนเลยว่าตัวโตนะ หาเหรียญ10ก่อนพี่แป๊บนะพี่เดี๋ยววัดขนาดให้พี่ชมเลยนี่อยู่ในเหรียญ10เลย อยู่เต็มเหรียญ10อะองค์ใหญ่อะพี่เนาะนี่ให้พี่เห็นชัดๆเลยนี่สีในเหรียญ10นะพี่นะ ก็ไม้บรรทงไม้บรรทัดหาไม่ทันเอาเหรียญ10แล้วกันนี่พี่สวยๆเลยนะจ๊ะนี่อันนี้ 2,000 2,300พี่ 2,300นะพี่นะลดได้นิดหน่อยนะจ๊ะจ้ะต่อมานะจ๊ะรายการต่อมานะ อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ท่านใดนะชื่นชอบหลวงพ่อกวยนี่อันนี้เป็นงาแกะองค์ลอยหลวงพ่อกวยนะพี่นะสวยนะพี่นะนี่ เดี๋ยววัดก่อนเหรียญ10เช่นกันใหญ่อยู่ในเหรียญ10เช่นกันจ้ะพี่องค์นี้ขอ 1,700 พี่ 1,700 1,700นะจ๊ะ 1,700นะลดได้นิดหน่อยนะจ้ะต่อมานะจ๊ะใกล้จะหมดแล้วพี่ทนฟังนิดนึง อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมพี่ เก่ามากเก่าสุดๆนะคะพี่นี่ จะให้พี่ดูนะนี่เก่าๆใต้ฐานเป็นแบบนี้ประกันงานะพี่ขายงาไปประกันงาทุกชิ้นเลยงากับเงินทองประกันทั้งนั้นนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่นี่ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะนี่องค์นี้นะจ๊ะขอที่3,200จ้ะพี่3,200โหพี่สวยหาไม่ได้แล้วพี่หน้าตาคมชัดมากแบบนี้เลยต่อไปนะคะรายการสุดท้ายของ EP นี้แล้วเป็นมีดนะจ๊ะพี่จ๋านี่ มีดนะจ๊ะพี่สวยนะ ด้ามเป็นงาปอกเป็นงานะจ๊ะ ด้ามจับเป็นงานะจ๊ะพูดผิดแต่ตรงนี้เป็นโลหะนะพี่เนาะนี่ลายสวยพี่ลายเสมาสวยจริงๆพี่จ๋านี่ของหลวงพ่อเดิมนะ จ้ะ 1,600 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ 1,600 บาทเท่านั้นนะจ๊ะฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้นัทหน่อยนะคะพี่คนติดตามยังน้อยมากเราฟังแล้วเราชอบนะคะว่าแม่ค้าขายชัดเจนดีนะอะไรอย่างงี้ส่งของตามรูปนะพี่นะส่งของตรงปกแน่นอนสำหรับ EP นี้นัทต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่สวัสดีค่ะ